อ้าว สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะครับ อยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะฮะ ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับในคลิปนี้ต้นปี 66 และเดือนแรกมกราคม คุณลูกค้าทุกท่านครับ เราได้ผ่านในช่วงวันหยุดยาวกันมาสำหรับในปีที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อย่างในปีนี้เนี่ย เป็นในเดือนแรกนะครับ และเป็นเดือนที่ดีในการดูตัวเลือกสำหรับการออกรถใช้งานสักคันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เน้นเลยในช่วงปัจจุบันตอนนี้รถที่เราเห็นกันตามท้องถนนเยอะ หรือว่าในประเภทรถที่เราใช้งานกัน และเห็นกันเยอะนั่นคือตัวรถ Big Family Big Car Family นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ใครที่กำลังมองหาไว้อยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวเล็ก นะครับ หรือว่าคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่ ต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานคุณพ่อคุณแม่ ไม่ปวดหัวเข่า ไม่ปวดขา นั่งโดยสารได้แบบรีแลกซ์แนะนำเจ้าคันนี้ครับ HYUNDAI H1 นะฮะ 2.5 DELUXE เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ ปี 2016 นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเทอร์โบ VGT ดีเซล ฮุนไดเนี่ยเราได้เห็นการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวโฉมมาค่อนข้างเยอะนะครับ โฉมนี้นะฮะมันจะมีการเริ่มต้นตั้งแต่ตัวปี 2008 ถึงตัวปี 2018 ซึ่งดีเซลตัวนี้ตัดจบเลย นี่คือนับกันในโฉมนะฮะ สมมุติว่าเป็นตัวปี 2008 ถึงตัวปี 2018 มันจะมีการ minor change ด้วยกัน 3 gen นะครับ ถ้าเกิดนับกันว่า gen นี้คือ gen ไหน gen นี้คือ gen ที่อยู่ตรงกลาง และถ้าเกิดถัดจาก gen นี้ไปเป็นตัว gen สุดท้าย จะเป็นกระจังหน้าขีดลงมาแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าเป็นแบบไหนนั้น สามารถเข้าไปดูคลิปฮุนไดก่อนหน้านี้ได้ในช่อง YouTube รถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้ทำให้ดูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คราวนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงระหว่างกึ่งกลาง จะเป็นปี 17 ก็ไม่ใช่ จะเป็นปี 15 ก็ไม่ใช่ มาอยู่ในช่วงระยะเวลาปี 16 ถ้าเกิดอย่างบางท่านมีความละเอียดนะฮะ แล้วก็sensitive ในเรื่องของตัวรถประมาณแบบนี้ อันก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ไม่ว่ามันจะอยู่ในช่วงกึ่งกลาง อยู่ในช่วงเริ่มต้น หรือว่าอยู่ในช่วงปลายกลาง รถมันมีความน่าใช้เสน่ห์ของ H1 ตรงนี้คือมันมีอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วแน่นอนนะฮะ คันนี้ราคานะครับ 859,000 ค่อนข้างที่จะถูกที่สุดในตลาดออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับอย่างบางที่อาจจะมีแพงกว่านี้อย่างบางที่อาจจะมีถูกกว่านี้แต่ที่ดีที่สุดอยู่กับคันนี้ เป็นแบบนี้เลยนะฮะส่วนตัวสีรถเนี่ยเป็นบรอนซ์เงินนะครับเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะฮะถ้าเกิดเป็นตัว minor change เนี่ยสังเกตง่ายๆครับ ตัวธรรมดา จะเป็นไฟตัดหมอกแต่ถ้าเกิดเป็นตัว minor change ปุ๊บจะเป็น daylight คู่หน้านี่คือตัวจุดสังเกตแต่ถ้าเกิดอย่างโคมไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวหลอดเหมือนกันทั้งหมดนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูใต้ฝากระโปรงหน้ากันบ้างส่วนสำหรับตรงนี้เนี่ยคือส่วนของตัวเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล นะฮะ ทุกๆอย่างค่อนข้างที่จะเอี่ยมใหม่สะอาด แล้วก็ใช้งานได้สบายๆเลยนะฮะ อย่างแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับฮุนไดเนี่ยเราขายมาเนี่ยเราไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวอันไม่ได้เพิ่งมารีวิวฮุนไดคันนี้เป็นคันแรกอันเจอฮุนไดมาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะซึ่งถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตรงนี้ก็คือเป็นของเดิมใช้งานดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งสำหรับการใช้งาน HYUNDAI H1 นั้นควรจะมีข้อระวังตรงไหนบ้างตรงนี้คือไม่เกี่ยวเลยครับหลายท่านอาจจะมองว่าหูมัน service แพงนะมันเป็นตัวรถโซนเกาหลีนะอาจจะ service แพงอะไรหาได้ยากนะจริงๆมันก็เหมือนกับตัวรถทั่วไปครับใน77จังหวัดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ว่าในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งไม่มีอะไหล่ของ HYUNDAI H1 ขาย ตรงนี้คือมันไม่ใช่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะมีไอ้นี่มาโชว์จริงๆอาจจะพาไปดูตัวด้านข้างนะครับดูตรงนี้กันเลยก็แล้วกันตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว book service นะฮะ service เนี่ยนะฮะพาสปอร์ตอะไรเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีรายละเอียดบอกให้ทั้งหมดพวกนี้ก็คือโอเคนะครับหน้าปกติทั่วไปเราต้องมาดูกันหน้านี้โอ้โหสวยมากสวยงามมาก service ศูนย์ทุกครั้ง 50,000 โล 60,000 โลเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับมันมีระยะเวลามาก็คือ 50,000 โลนะแต่เราสามารถ service ก่อนได้ก็เท่ากับว่าตอนที่เข้าไป service อีกรอบก็คือ 46,600 กับอีก1โลเนี่ยเหมือนตัว 60,000 เนี่ยนะฮะเราสามารถเข้าไปก่อนได้อันนี้เขาเข้าไป service ตอน 49,900 โล สำหรับอย่างแบบนี้นะฮะเราสามารถสังเกตได้อย่างก็คือรถ ทำไมถึงมีการ service ไวก่อนที่จะถึงระยะเวลากำหนดแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นรถระดับผู้บริหารครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างค่าเป็นรถประจำตำแหน่งและเขามีคนขับรถให้ตรงนี้หน้าที่ต้องเป็นคนขับรถอย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ยมันสามารถไปเบิกกับในบริษัทได้ในเรื่องตัวค่าซ่อมบำรุงแต่ก็ต้องทำตัวรถให้ดีที่สุดไว้สำหรับในเรื่องตัวการใช้งานคันนี้ไมล์ 90,000 นะฮะ ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะ service อยู่ที่ 90,000 โลช่องนี้ ระยะเวลาที่ไป service 13,846 โล เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงว่าสำหรับเจ้า H1 ปี 16 คันนี้ตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะฮะ สวยๆ เดิมๆ แห้งๆ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบ อย่างแบบเนี้ยนะฮะซื้อได้เลย นี่คือความบริสุทธิ์ใจ นะครับ ที่เราเอามาให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้อ่ะก็จริงแหละ แต่ถ้าเกิดอย่างบางคันอาจจะไม่ได้มีมา แต่มันก็สามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้ รถอย่างพวกนี้มองกันได้ใน 2 มุมทำร้านข้างนอกก็ถือว่าไม่ได้เสียหาย มันจะประหยัดในเรื่องตัวค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดเป็นรถระดับผู้บริหาร หรือว่าคนที่ใช้งานมาก่อนหน้านี้เขามีตำแหน่งที่สูง มันต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขามีคนขับรถ คนขับรถเขาก็สามารถเอาไป service ในศูนย์ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นคนใหญ่คนโต หรือว่าคนที่มียศระดับสูง มันต้องเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าสำหรับในเรื่องตัวค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดเป็นอย่างบริษัทมันสามารถเบิกได้ เราไม่ต้องเข้าเนื้อ เราไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม มันเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ ใครที่เคยทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ น่าจะทราบกันดีนะครับ หรือว่าอยู่ในส่วนของฝ่ายโลจิสติก หรือว่าอยู่ในส่วนของฝ่ายที่เกี่ยวกับการจ่ายเงิน จะรู้ตรงนี้เลยนะฮะ คราวนี้เนี่ยสีด้านข้างสวยเดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน สีไม่ด่างนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลย มันจะมีในเว้นระยะประมาณ 4 ช่วง แก้ม ประตู ประตู แล้วก็จะเป็นตัวตูดด้านท้าย สีไม่มีด่างเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์สวยมากนะครับ แล้วก็แม็กเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถดูได้ว่ามันจะบ่งบอกในเรื่องของคำว่า minor change และไม่ใช่ minor change ตัวนี้จะอยู่ในช่วงปี 2016 นะฮะ หรือว่าเป็นช่วงก่อนที่จะไปถึง gen สุดท้ายนะครับ ดิสเบรก4ล้อ แม็กอลลอยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวขอบ 16 นะฮะ ยางมิชลินนะครับ ถามว่าตัวยางปีอะไรนะครับสำหรับตัวยางอันนี้เป็นตัวปี 2021 โอ้โห ดอกเต็มๆ ใช้งานกันยาวๆนะฮะ มันสมกับตัวรถแล้วนะครับ ถ้าเกิดไหนๆเราจะซื้อราคาอยู่ประมาณนี้ ก็เอาเป็นพวกมิชลินอะไรพวกนี้ไปเลยก็ได้นะฮะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประกันภัย อันแนะนำนะ ออกกับที่ร้านเราแล้วก็ตัวรถที่สวยขนาดเนี้ยเอาเป็นตัวประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลย จบครั้งเดียวคือจบนะฮะ ตรงนี้พี่ๆสามารถเชื่ออันได้นะครับ คราวนี้อันพามาดูตัวด้านในกันบ้าง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะ ลืมบอกไป แต่สำหรับตัวนี้กล้องมองรอบคันยังไม่ได้มีมาให้นะครับ กุญแจเนี่ย1อันสำรองให้อีก1อัน แต่ไม่ใช่ตัวเป็นรีโมทนะฮะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับ ถ้าเกิดโฉมนี่มันใหม่กว่านี้มันก็จะเป็นตัวรีโมทนะฮะ ออปชั่นสำหรับด้านในทุกอย่างจัดเต็มนะฮะพวงมาลัยก็multifunction นะครับ จอนะฮะของฮุนไดเนี่ยเป็นจอแบบ touchscreen navigator มี แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ หนังสือคู่มือวิธีการใช้งานเกี่ยวกับตัวจอกลางหรือว่าจะเป็นตัวจอคอนโซลหน้ามีมาให้ครบถ้าเกิดเป็นตัวของแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นสี two-tone และก็ตัวเกียร์ออโต้นะฮะเบรกมือเป็นแบบธรรมดานะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างคันนี้เป็นตัวโฉมก่อน gen ที่ 3 อย่างที่อันได้มีการบอกไป พี่ๆลองฟังอันดูไปในทีละ step นะฮะพี่ๆจะได้เข้าใจและเราก็สามารถแบ่งในเรื่องของตัว HYUNDAI H1 เนี่ยออกได้อย่างชัดเจนนะฮะสำหรับตัวเนี่ยมันเป็นตัวโฉมก่อนสุดท้ายเพราะนั้นเนี่ยประตูไฟฟ้าซ้ายขวาใช่หรือไม่ยังไม่ใช่นะครับจะเป็นแบบ manual ธรรมดา เป็นแบบ manual ธรรมดาแบบนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดนับกันตามความท็อปนี่คือตัวท็อปใช่ไหมนี่คือตัวท็อปนะฮะมันจะมีแบ่งออกมา3รุ่นใหญ่ๆด้วยกันถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นย่อยมากกว่านี้เราไม่ต้องไปจำเพราะว่ามันอาจจะสับสนได้นะฮะมีเป็นอะไรบ้างครับ Touring นะฮะ Elite Deluxe เราแบ่งออกมา3หัวข้อใหญ่ๆจะเป็นประมาณนี้เพราะนั้นตัวนี้คือตัว Deluxe จะเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับตอนหลังเนี่ยนะฮะแอร์มีให้ครบนะฮะ4ตอนไฟเพดาน แล้วก็ตัวจอมอนิเตอร์ตรงกลางนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขนาด 13.3 นิ้วหรือถ้าเกิดอาจจะเล็กกว่าก็อยู่ประมาณ 12.6 12.4 ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวจอไฟฟ้าเน้นย้ำเลยนะฮะอย่าให้ใครมาใช้ manual หรือว่าใช้มือเปิดเล่นเด็ดขาดเพราะว่ามันจะเป็นตัวไฟฟ้าของมันมาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราอยากจะลองในเรื่องตัวระบบไฟฟ้าอันนี้เราสามารถลองกดดูตรงนี้ได้เลยนะฮะแอร์นะครับความแรงแอร์ ไฟอะไรพวกนี้ ไฟเพดานอะไรพวกนี้เนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่ติดมันต้องเปิดตัวด้านหน้าก่อน ง่ายๆเลยเดี๋ยวลองทำให้ดู บางคนถามว่ามีปัญหาเหรอไฟมีปัญหาเหรอ นี่ครับติดแล้วนะของง่ายๆนะครับแบบนี้ของง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากรถ1จุดเนี่ยเราสามารถดูได้หลายอย่างเราสามารถดูได้หลายแบบนะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถหมุนได้ มันจะเป็นตัวรางเบาะนะฮะเพราะนั้นเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สบายเลยนะครับเบาะเนี่ยมันจะหมุนได้แบบไหนนี่มันจะหมุนได้แบบนี้แต่ไม่สามารถหันหน้าออกมาทางประตูได้มันต้องหันหน้าเข้าไปแบบนี้พอไรเราอาจจะได้มีการพูดคุยนะครับมันจะได้ความรู้สึกของอารมณ์ที่เป็นแบบ VIP ขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่สิ่งที่มันดีมากเลยเนี่ยนะครับ ในเรื่องของตัวช่วงหัวเข่า ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าพี่ๆบางท่านมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะนะฮะหรือว่าเป็นผู้สูงวัยนะครับแต่เราก็ต้องการพาให้เขาไปเที่ยวกับเราด้วย แต่ในเรื่องตัวการเดินทางเนี่ยเราจะเอาให้มันสะดวกสบายให้เข้ากับเขานิดนึงเราควรที่ต้องทำยังไงนะฮะตรงนี้เนี่ยถามว่าคุ้มไหมกับการเสียหนึ่งครั้งคุ้มมากนะครับ เราอาจจะต้องการ feel นะฮะในความรู้สึกที่เป็นอารมณ์แบบ Family เป็นแบบหลักๆเลย เราอาจจะไปเที่ยวและต้องการให้คุณพ่อคุณแม่ไปสัมผัสแบบนั้นกับเราด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านจะได้ความสะดวกสบายในเรื่องตัวการนั่งดีมากนะครับหลายคนอาจจะมีการเปรียบเทียบว่าเฮ้ยผมเล่น HYUNDAI H1 ผมบอกเอาผ่านดีกว่าถ้าเกิดนับกันเป็นตัวมือสองราคามันอยู่คนละเวทกัน นะครับแต่สำหรับอย่างตรงนี้เนี่ยมันจับต้องได้ง่าย อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่จุกจิกอะไรมาก ถ้าเกิดอย่างบางคนเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยก็ได้ นี่แหละครับคือส่วนที่มันง่ายนะฮะ ตอน2ก็จะเป็นแบบ3ตอนนะฮะอันนี้มันสามารถพับลงมาได้นะครับก็คือจะเป็นตำแหน่งตัวตรงกลางนะฮะถ้าเกิดนับกันทั้งหมดนะครับ313 326 339 34 12ที่นั่งป้ายฟ้านะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวการเช็คพวก H1 เนี่ยหรือว่ารถตู้พวกนี้นะฮะเราก็ต้องดูในเรื่องตัวรางสไลด์ด้วย ประตูต้องไม่ตกรางสไลด์นะครับข้างบนนี่มันก็จะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะ รอยชงรอยเชื่อมอะไรพวกนี้นะฮะดูให้มันละเอียดนะครับ1จุดเราสามารถดูได้หลายแบบเราสามารถดูได้หลายมุมเพราะนั้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็เช็ครายละเอียดนะฮะอาจจะมีการตั้งไว้ในใจว่าเฮ้ยเราอยากลองเปิดสัก5ครั้งมันจะตกรางไหมประตูสไลด์จะมีปัญหาไหมสามารถนับดูแบบนี้ได้อาจจะเยอะกว่านี้หรือว่าอาจจะน้อยกว่านี้อันนี้คุณลูกค้าก็ลองดูตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ล้อหลังนะฮะก็จะเป็นตัวลายเดียวกันยางมิชลินปี 2021 เหมือนกันนะครับดิสเบรก4ล้อนะสำหรับเจ้า H1 คันนี้มาดูด้านท้ายกันต่อครับสำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบแต่ดีอย่างหนึ่ง อย่าง H1 เนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นตัวรองท็อปเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวท็อป มันจะมีโลโก้บ่งบอกอย่างชัดเจนนะฮะถ้าเกิดถัดจากตัวนี้ไป สมมุตินะฮะว่าเรามีเป็นตัว Staria มามันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าเป็นตัว Staria แต่ถ้าเกิดเป็นตัว H1 ธรรมดาก็จะเป็นตัวโลโก้แบบนี้และข้างล่างก็จะเป็นตัวรุ่นย่อยแบบนี้นี่คือความว่าสมบูรณ์นะฮะสีสวยนะครับไม่มีด่างนะ สีพวกนี้มันดูง่ายนะฮะถ้าเกิดเราไล่จากด้านหน้ามาด้านข้างแล้วก็มาดูเป็นตัวด้านท้ายง่ายเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดฮะ เผื่อสำหรับคนที่ขับรถใหญ่ใหม่ๆไม่ค่อยถนัดมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้4จุดนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่3แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังนะฮะมีมาให้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัวฝาท้ายเราก็จะดูในเรื่องของตัวโช้คฝาท้าย โช้คต้องหน่วงนะฮะมีแรงช่วยดันกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ดูน็อตฝาท้ายนะฮะ โคตรใหม่นะครับไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีเลยตะเข็บด้านท้ายอันนี้คือสวยงามเลยนะฮะเม็ดกลมสวยเว้นระยะช่องไฟโอเคเลยนะครับแล้วก็ส่วนเบาะตอนที่4เนี่ยมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับตัวนี้คือจะเป็นพับเก็บตัวเบาะที่นั่งที่เราลองตูดจะพับขึ้นมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ตรงนี้จะดึงเข้าดึงออกนี่นะฮะ เป็นตัวรางแบบนี้ นี่นะฮะก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่าตัวประวัติรถเนี่ยเป็นแบบนี้แต่ในปัจจุบันเราก็ต้องทำให้มันดีกว่าเดิมขึ้นไปอีกเพื่อว่าคุณลูกค้าซื้อ H1 สักครั้งหนึ่งจะได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปใช้งานในครอบครัวตรงนี้คือความจบตรงนี้คือความคุ้มตรงนี้คือสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถบอกรายละเอียดสับคันนี้อีกสักนิดหนึ่งครับเรียบร้อยกันอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับเจ้า H1 เข้าใหม่ของในเดือนมกราคมนี้นะครับตรงนี้เนี่ยอันต้องรีบทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าหลายๆท่านได้ดูก่อนอันนี้คืออันพูดในมุมเป็นกลางเลยนะครับไม่ได้อวยว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าเข้าข้างรถตัวเองเยอะเกินไปบางอย่างอันก็จะพูดในมุมที่เป็นกลางมันสวยจริงเราก็มองตาม ตัวดวงตาที่เป็นเนื้อเปล่ามันเห็นออกมาอย่างนั้นจริงเราก็สามารถพูดแบบนั้นออกมาได้จริงๆนะฮะซึ่ง อันบอกกับพี่ๆทุกท่านนะครับตรงนี้เราขายรถเนี่ยมันไม่ใช่มาม่ามันไม่ใช่โออิชิ เพราะนั้นเราก็ต้องบอกในเรื่องของตัวรายละเอียดรถค่อนข้างจะชัดเจนอย่างบางคนอาจจะชอบครับอย่างบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ตรงนี้อันขออนุญาตทำตรงนี้ไว้ก่อนฝากกับพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยสำหรับเจ้า H1 2.5 DELUXE ปี 16 คันนี้ 859,000 บาท คราวนี้อันให้แบบนี้อีกนิดนึงนะครับ สำหรับใครดูคลิปอันมาเห็นกับเจ้า H1 คันนี้อันให้จอง300พอ พี่ๆครับ HYUNDAI H1 จอง300นะฮะ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนั่นคือตัวจัดโอนพี่ๆคิดว่าเท่าไหร่ครับสำหรับตัวรถ12ที่นั่งแบบนี้ 20,000 นะ 20,000 นะ Fortuner เนี่ย 15,000 ถ้าเกิดเป็นตัว12ที่นั่งหรือว่าอย่างคอมมูเตอร์อย่างแวนทูรี่ 20,000 นะครับจัดโอนมันจะมีการเรียงระดับไปอยู่ประมาณนี้เพราะนั้นเนี่ยจอง300แล้วอันฟรีจัดโอนให้อีก 20,000 บาทนะครับภาษีและพรบอันต่อให้เป็นปีหน้าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็รับประกันหลังการขายนะครับเครื่องและเกียร์6เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก1ปีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับอย่างในเรื่องของตัวประกัน ถ้าเกิดคุณลูกค้า มีเครดิตหรือไม่มีเครดิต แต่เน้นต้องการเป็นเจ้า H1 คันนี้ อันแนะนำว่าให้ซื้อตัวประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลย ทุกอย่างจบ book service ก็สามารถตรวจสอบได้ รายละเอียดตัวรถก็สามารถดูทุกอย่างได้ นี่คือรถที่สมบูรณ์อีกคันนะที่เราได้มา บางคนอาจจะมองว่าเป็นตัวปีเก่า บางคนอาจจะมองว่าราคายังสูงไป แต่นี่คือสิ่งที่อำนวยความอเนกประสงค์ในการขับขี่ ของตัวเราเองก็ดี ของในครอบครัวเราเองก็ดี ลูกก็นั่งสบาย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ปวดขา ไม่เมื่อย พอเวลาที่เราเดินทางในระยะไกล นี่คือ feel ครับในการใช้งานตัวรถหนึ่งคัน แต่มันจะได้อรรถรสที่เยอะมาก เพราะนั้นฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ 859,000 จอง 300 นะฮะ จัดโอน 20,000 ฟรีให้เลยนะครับ สนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะครับ อันขอตัวไปก่อนนะ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ